ก็คือหน้าที่ที่ต้องปกป้องประเทศชาติ นอนกลางดิน กินกลางทราย ไม่ได้อยู่สุขสบาย มีแต่ภยันอันตราย มีแค่เส้นบางๆ ระหว่างความเป็นกับความตุย ล้มไม่ได้ ท้อไม่ได้ แบกภาระหนักอึ้งไว้บนบ่า ไหนจะความกดดันอีกมากมาย ทหารกล้าอยู่ครบกำหนดได้ออกมาพัก โทรคุยกับพ่อ พ่อครับ ผมได้ออกมาพักแล้ว ไม่เป็นไรก็ดีแล้วลูก พ่อเป็นห่วงเอ็งนะ ผมอยากกลับบ้านจังเลยครับพ่อ สู้ต่อไปนะลูก เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว ทหารกล้าแบกความกดดันไว้หลายอย่าง ทั้งเจอเรื่องเครียดในระหว่างสงคราม สภาพจิตใจหลายๆอย่างแย่มาก แตกต่างจากไอ้โจสองคนนี้ ไอ้หนึ่งและไอ้สอง พี่น้องนรกแตก
รอบนี้เซ็นไม่ได้นะ รอบเก่ามันยังไม่จ่ายกูเลย
พอเหล้าเข้าปากหมาก็ออกมาเพ่นพ่าน ใครผ่านไปผ่านมามันปากหมาใส่เขาหมด พี่ไปส่งบ้านเป็นจะน้องสาว ว้าววันนี้เจ๊ต้องสวยๆนะเนี่ย เจ๊อะไรติดกางเกงสีเหลืองๆอ่ะ
ไอ้พวกปากหมา
วันๆไม่ทำการทำงานขอแต่เงินแม่ไปกินเหล้า
แม่เคยขอเงินไปซื้อคนใหญ่ดู กูบ่มีหรอกเงินสิซื้อข้าวสารก็บ่มี
ไหนจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ชาวบ้าน เบิ้ลรถดึกๆดื่นๆลองเครื่องอยู่นั่น ชาวบ้านด่าพ่อล่อแม่ทุกวัน
หมาสีแมงเฮ้ยลูกอีผากกินหัวมึงพ่อแม่งบ่สั่งบ่สอนบ่ยามใดมึงสิดับแนวเนาะบอกพาซ้ำซีน
ไปซื้อของที่ไหนก็ติดเงินเขาไปทั่ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนคนนั้นก็เอือมระอา ตีรันฟันแทงกับเขาไปทั่ว ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ใคร
กูว่ากูเสียมันคักอยู่ถ้าตำรวจมามามึงเซ็ตกูแทบค่ะหมอลำมันต้องเป็นมึงเจอกูแท
กินเหล้ากันแทบทุกวันหน้าร้านขายของชำยายแมว
้
พี่ทหารก็มาเตือนบ่อยเพราะว่าจะติดชายแดน เพราะว่าทหารต้องฟังเสียงโดรนต้องเฝ้าระวังอันตราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันทั้งเปิดเพลงเสียงดัง เขามาเตือนแล้วมันก็กวนตีนกวนประสาททหารกล้าได้ไปซื้อของที่ร้านขายของชำ
ทหารเนี่ยมีประโยชน์ยังวะไปโลบแม่งกับแพ้เขมรย่างไปกระเหยียบกับระเบิดลำบากคนอื่นอีกคนกระจอกเลยมึงนี่
ทหารกล้าทนแรงยั่วยุไม่ไหว ได้สัดกระสุนใส่ขาหนึ่งนัด และยิงลงพื้นอีกเป็นสิบนัด เพื่อระบายอารมณ์ เป็นการเตือนที่มาเหยียดหยามศักดิ์ศรีของชายชาติทหาร ไอ้หนึ่งโดนกระสุนปืนที่ขาหนึ่งนัด
เอ้ยซอยแน่ทหารมันข้างทหารมันข้าง
ทหารกล้าตกใจรีบวิ่งเข้าป่า เข้าไปสงบสติอารมณ์ จิตใจตอนนั้นทั้งอ่อนแอทั้งเหนื่อยล้า ยังจะมาเจอพวกปากหมาอีก ทำให้ทหารกล้าเสียใจมากๆ ที่ทำรุนแรงแบบนั้นลงไป เขาก็รู้สึกผิดรู้สึกแย่ พอตำรวจมาที่เกิดเหตุสอบถามเหตุการณ์ ถามไอ้หนึ่งกับไอ้สอง
มันยิงพวกผมเลยครับมันคุ้มข้างครับผมนั่งกินเหล้าอยู่ซื่อๆครับกับหมู่ครับ
มีนักข่าวหลายช่องมาถ่าย ทหารกล้ากดดูโทรศัพท์ในโซเชียล มีแต่ข่าวตัวเองที่บอกว่าตัวเองคลุ้มคลั่งยิงพลเรือน และปลิดชีพตัวเองลงด้วยอารมณ์ชั่ววูบของเขาแท้ๆ ถ้าไม่ถูกยั่วยุลบเหลี่ยมศักดิ์ศรี เขาอุตส่าห์เป็นรั้วป้องกันชาติกลับถูกด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ทำให้เขาต้องทนไม่ไหว ตำรวจและนักข่าวเร่งตามหาตัว ได้ยินเสียงปืนเลยรีบเข้าไปในป่า
สถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะทหารกำลังคลุ้มคลั่งค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้เรียกครอบครัวของทหารกล้ามา แจ้งข่าวร้ายว่าทหารกล้าได้จากพวกเราไปแล้ว พ่อแม่และก็ยายร้องไห้แทบขาดใจ พ่อเข่าทรุด ลูกอุตส่าห์ผ่านสงครามมาได้แล้ว ไม่น่าต้องมาตุย เพราะพวกปากไม่มีหูรูดไร้ประโยชน์อย่างพวกนี้เลย งานศพของทหารกล้าทุกคนเศร้าเสียใจ เมื่อทุกคนได้รู้ความจริง ว่าเขาไม่ได้คลุ้มคลั่ง เขาโดนหยามเกียรติจนเขาทนไม่ไหว สภาวะจิตใจเดิมก็แย่พออยู่แล้ว ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง พวกคุณจะทนได้ไหม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
เธออาจเป็นแค่ใครบางคนบน